คั่วหนูนาครับพี่น้อง คั่วหนูครับลูกค้าสั่ง คนใดสนใจมาได้เลยครับนี่ครับหนูตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่ๆครับ ใครสนใจมาได้เลยหลังตลาดสดห้วยขวางนะครับ คั่วไปเรื่อยๆครับผม ถึงว่าน้ำบกหมดแล้วครับตั้งใส่ผัก เสียเดียวเลยเราปรุงเรียบร้อยแล้ว ปลาร้าผงชูรส รสดี ตามสูตรแล้วครับ พอน้ำใกล้แห้งเขาก็ใส่ผักเข้าไปครับแค่นั้นตั้นบาดนี้แซ่บๆเลยครับพี่น้อง ไปดีแล้วครับต้องเข้ามาดู เริ่มแห้งแล้วครับ ใส่ข้าวคั่วเข้าไป ตามด้วย หอมบัว มะระขี้นกหรือว่าผักใส่ครับ คั่วบาดนี้ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง คั่วแห้งคั่วแห้ง ได้สนใจมาได้เลยนะครับหลังตลาดสดห้วยขวางครับผม
กินไม่แห้งนะ
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้แหละครับ คั่วหนูนาแซ่บๆหลังตลาดสดห้วยขวางครับ